สวีดัสสวัสดีจ้า เจ๊แววพาแซ่บมาอีกแล้วเด้อค่ะ พี่น้องขา สบายดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน พี่น้องด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวาเด้อ เจ๊แววพาแซ่บมาอีกแล้วค่ะ พี่น้องขา มานำเสนอเมนูแซ่บๆ นัวๆ สู่พี่สู่น้องเบิ่งคือเก่าค่ะ เอาอาหารการกินทางบ้านเปิงบ้านเจ๊แววมาฝากมาต้อนพี่ต้อนน้อง มาเฮ็ดสู่พี่สู่น้องเบิ่งค่ะ พี่น้องขา มากินข้าวซุมกันเด้อพี่น้องขา มื้อนี้เจ๊แววสิแจ่วเห็ดเฟียงใส่ปลาทูแซ่บๆ สู่พี่สู่น้องกินค่ะ กินใส่กันกับผักสดๆ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ นึ่งใหม่ๆ คุยแซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้องค่ะ มาเบิ่งวัตถุดิบค่ะพี่น้องค่ะ ก่อนอื่นสิเฮ็ดซุปเห็ดใส่ปลาทู เฮาก็ต้องมีเห็ดก่อนค่ะ ไปซอปปิ้งมา 30 บาทเด้อพี่น้องค่ะ เห็ดเฟียงดอกใหญ่ๆ จุ่มๆ ผู้ใดมักดอกบานก็เอาดอกบานมาแจ่วก็ได้เนาะ แต่ว่าเจ๊แววมักดอกจุ่มค่ะพี่น้องค่ะ มาล้างทำความสะอาดดีๆ เด้อ เน้นทำความสะอาดดีๆ เพราะว่าคันเฮาบ่ล้างบ่ดีมันสิเป็นขี้หัดนะคะพี่น้อง มันสิเป็นขี้ดินเนาะ ล้างเรียบร้อยแล้วเจ๊แววก็มาผ่าเคิ่ง ผ่าเคิ่งแล้วก็เอาขึ้นไปปิ้งค่ะพี่น้องค่ะ ซุปเห็ดมื้อนี้เจ๊แววสิปิ้งเอาเนาะ มันค่อยสิหอมค่ะพี่น้อง เวลาที่เฮาเอาไปตำเนาะ แต่คันบ้านใดบ่สะดวกปิ้ง ให้เอาไปนึ่งก็ได้ ให้เอาไปต้มก็ได้ค่ะ ตามความสะดวกของเฮาเลยพี่น้องค่ะ แล้วแต่ผู้มักผู้ชอบ แล้วแต่ผู้มักผู้กินค่ะพี่น้องค่ะ เจ๊แววก็สิไปปิ้งดีๆ ให้มันสุก เน้นให้มันสุก คันบ่สุกมันสิตายเบื่อเด้อพี่น้องค่ะ กินบ่ได้เด้ หลังจากนั้นปิ้งเห็ดเฟียงเห็ดฟางเรียบร้อยแล้ว เจ๊แววก็มาปิ้งปลาทูใส่นำค่ะพี่น้อง สองโต ปลาทู หอมแดง กระเทียม บักพริกสดค่ะพี่น้อง ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หลายเผ็ดหลาย คันผู้ใดบ่มักเผ็ด กินเผ็ดบ่ได้ อย่าใส่หลายเด้อ บักพริกมันสิกินบ่ได้ค่ะ หลังจากนั้นพอเฮาจี่เครื่องเฮาเรียบร้อยแล้ว เฮาก็เอาไปตำค่ะ อันดับแรกที่เจ๊แววตำก็คือบักพริกสดค่ะพี่น้องค่ะ บักพริกจี่นี่ล่ะ ตำให้มันสีแหลกๆ จักหน่อย แล้วค่อยใส่หอมแดง แล้วก็กระเทียมค่ะพี่น้องค่ะ พอเฮาตำเครื่องแหลกแล้วค่อยใส่เห็ดเฟียงเห็ดฟางที่เฮาไปย่างนั่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ เทบึ้มลงไปค่ะพี่น้องค่ะ ตำให้มันเน่นจักหน่อย ให้มันแตกจักหน่อย ให้มันแหลกจักหน่อยค่ะพี่น้องค่ะ ตำเรียบร้อยแล้วเฮาค่อยใส่ปลาทูเนาะ ปลาทูก็แกะเบิ่งก้างดีๆ เด้อค่ะพี่น้องค่ะ เจ๊แววบ่ค่อยได้เบิ่งก้างปานใด บางเทื่อมันก็มีก้างน้อยๆ หลายอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ เวลาที่เฮาไปกินมันสิคาข้อคาคอเฮาเนาะ ใส่ปลาทูเรียบร้อยแล้วเฮาก็ตำให้มันเน่นจักหน่อย ให้มันเข้าน้ำเข้าเนื้อ ให้มันเข้าพริกเข้าเกลือ ให้มันเข้าเป็นเนื้อเดียวกันก่อนค่ะพี่น้องค่ะ เน่นจักหน่อย สิปวดแขนจักหน่อยค่ะ เรียบร้อยแล้ว เข้าเครื่องเข้าพริกเข้าเกลือกันเรียบร้อยแล้ว เจ๊แววก็มาปรุงค่ะ ใส่หอมค่ะพี่น้องค่ะ เจ๊แววสิใส่ต้นหอม หอมป้อม ผักชีใบเลื่อย ซอยแล้วก็เทหว่านบึ้มลงไปค่ะ จากนั้นก็ใส่ปลาร้านิดหน่อย อย่าใส่หลายเนาะ เพราะว่าปลาทูมันเค็มอยู่แล้วค่ะ และก็ใส่ผงนัว ขาดบ่ได้เด้อพี่น้องค่ะ ผงนัวบ่ใส่ก็คือบ่แซ่บเลยค่ะพี่น้อง ตำคลุกเคล้าให้มันเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันค่ะพี่น้องค่ะ หอมหุยหุยเรียบร้อยแล้วเด้อ อาหารอีสานอีกเมนูหนึ่งที่เจ๊แววอยากนำเสนอให้พี่ให้น้องลองทำทานเบิ่ง เรียบร้อยแล้วเด้อ มากินมาซิมมาแซ่บกับกันกับเจ๊แววจ้า